ธรรมบทแปล เรื่องที่182เรื่อง บุตรของนายโคฆาต ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภบุตรของนายโคฆาตคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปันดุปลาโซวะ ดานิสิเป็นต้น ตอน นายโคฆาตสั่งให้ภริยาปิ้งเนื้อ ดังได้สดับมา นายโคฆาตคนหนึ่งในพระนครสาวัตถี ฆ่าโคแล้วถือเอาเนื้อล่ำให้ปิ้งแล้ว นั่งพร้อมด้วยบุตรและภริยาเคี้ยวกินเนื้อ และขายด้วยราคา เขาทำโคคาตกกรรม คือการงานของคนฆ่าโคอยู่อย่างนี้ตลอด55 ปี มิได้ถวายยาคูหรือพัด แม้มาดว่าทัพพีหนึ่ง ในวันหนึ่งแด่พระศาสดา ซึ่งประทับอยู่ในวิหารใกล้ เขา เว้นจากเนื้อเสีย ย่อมไม่บริโภคพัด วันหนึ่ง เขาขายเนื้อในตอนกลางวันแล้ว ให้ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งแก่ภริยา เพื่อปิ้ง เพื่อประโยชน์แก่ตนแล้วได้ไปอาบน้ำ ในลำดับนั้น สหายของเขามาสู่เรือนแล้ว พูดกับภริยาว่า หล่อน จงให้เนื้อที่จะพึงขายแก่ฉันหน่อยหนึ่ง เพราะ แขกมาที่เรือนฉัน ภริยานายโคฆาต เนื้อที่จะพึงขายไม่มี สหายของท่านขายเนื้อแล้ว บัดนี้ไปอาบน้ำ สหาย อย่าทำอย่างนี้เลย ถ้าก้อนเนื้อมี ขอจงให้เถิด ภริยานายโคฆาต เว้นก้อนเนื้อที่ฉันเก็บไว้เพื่อสหายของท่านแล้ว เนื้ออื่นไม่มี เขาคิดว่า เนื้ออื่นจากเนื้อที่หญิงนี้เก็บไว้เพื่อประโยชน์แก่สหายของเราไม่มี อันหนึ่ง สหายของเรานั้น เว้นจากเนื้อย่อมไม่บริโภค หญิงนี้จักไม่ให้ จึงถือเอาเนื้อนั้นเองหลีกไป ฝ่ายนายโคฆาต อาบน้ำแล้วกลับมา เมื่อภริยานั้นคดพัด นำเข้าไปพร้อมกับผักต้มเพื่อตน จึงพูดว่า เนื้ออยู่ที่ไหน ภริยา นาย เนื้อไม่มี นายโคคาต เราให้เนื้อไว้เพื่อต้องการปิ้งแล้วจึงไปไม่ใช่หรือ ภริยา สหายของท่านมาบอกว่า แขกของฉันมา หล่อนจงให้เนื้อที่จะพึงขายแก่ฉัน เมื่อฉันแม้ตอบว่า เนื้ออื่นนอกจากเนื้อที่ฉันเก็บไว้เพื่อสหายของท่านไม่มี อันหนึ่ง สหายของท่านนั้น เว้นจากเนื้อย่อมไม่บริโภค ก็ถือเอาเนื้อนั้นโดยพลการเองทีเดียวไปแล้ว นายโคคาต เราเว้นจากเนื้อ ไม่บริโภคภัต หล่อนจงนำภัตนั้นไป ภริยา ฉันอาจทำอย่างไรได้ ขอจงบริโภคเถิดนาย ตอน นายโคคาตตัดลิ้นโคมาปิ้งบริโภค นายโคคาตนั้นตอบว่า เราไม่บริโภคภัต ให้ภริยานำภัตนั้นไปแล้ว ถือมีดไปสู่สำนักโคตัวยืนอยู่ที่หลังเรือน แล้วสอดมือเข้าไปในปาก ดึงลิ้นออกมา เอามีดตัดที่โคนลิ้น แล้วถือไป ให้ปิ้งบนถ่านเพลิงแล้ว วางไว้บนพัด นั่งบริโภคก้อนพัดก้อนหนึ่ง วางก้อนเนื้อก้อนหนึ่งไว้ในปาก ในขณะนั้นเอง ลิ้นของเขา ขาดตกลงในถาดสำหรับใส่พัด ในขณะนั้นแล เขาได้วิบากที่เห็นสมด้วยกรรม แม้เขาแลเป็นเหมือนโค มีสายเลือดไหลออกจากปาก เข้าไปภายในเรือน เที่ยวคลานร้องไป ตอน บุตรนายโคคาตหนี สมัยนั้น บุตรของนายโคคาต ยืนแลดูบิดาอยู่ในที่ใกล้ ลำดับนั้น มารดาพูดกับเขาว่า ลูก เจ้าจงดูบิดานี้ เที่ยวคลานร้องไปในถ้ำกลางเรือนเหมือนโค ความทุกข์นี้จักตกบนกระหม่อมของเจ้า เจ้าไม่ต้องห่วงแม้ซึ่งแม่ จงทำความสวัสดีแก่ตน หนีไปเถิด บุตรนายโคฆาตนั้น ถูกมรณะภัยคุกคาม ไหว้มารดาแล้วหนีไป ก็แล ครั้นหนีไปแล้ว ได้ไปยังนครตักกศิลา แม้นายโคฆาตเป็นเหมือนโค เที่ยวร้องไปในถ้ำกลางเรือน ทำกาละแล้วเกิดในอเวจี แม้โคก็ได้ทำกาละแล้ว ฝ่ายบุตรของนายโคฆาต ไปนครตักกศิลา เรียนการงานของนายช่างทอง ลำดับนั้น อาจารย์ของเขา เมื่อจะไปบ้านสั่งไว้ว่า เธอพึงทำเครื่องประดับชื่อเห็นปานนี้ แล้วหลีกไป เขาก็ได้ทำเครื่องประดับเห็นปานนั้นแล้ว ลำดับนั้น อาจารย์ของเขามา เห็นเครื่องประดับแล้ว ดำริว่า ชายผู้นี้ไปในที่ใดที่หนึ่ง เป็นผู้สามารถจะเลี้ยงชีพได้ จึงได้ให้ธิดาผู้เจริญวัยของตนแก่เขา เขาเจริญด้วยบุตรธิดาแล้ว ตอน ลูกทำบุญให้พ่อ ลำดับนั้น บุตรทั้งหลายของเขาเจริญวัยแล้ว เรียนศิลปะ ในการต่อมาไปพระนครสาวัตถี ดำรงฆราวาสอยู่ในพระนครนั้น ได้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ฝ่ายบิดาของพวกเขา ไม่ทำกุศลอะไรอะไรเลย ถึงความชราในนครตักกศิลาแล้ว ลำดับนั้น พวกบุตรของเขาปรึกษากันว่า บิดาของพวกเราแก่ แล้ว ให้เรียกมายังสำนักของตนพูดว่า พวกฉันจะถวายทานเพื่อประโยชน์แก่บิดา แล้วนิมนต์ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน วันรุ่งขึ้น พวกเขานิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ให้นั่งภายในเรือนแล้ว อังคาสโดยเคารพ ในเวลาเสร็จภัตกิจ กราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์ถวายภัตนี้ให้เป็นชีวภัต คือภัตเพื่อบุคคลผู้เป็นอยู่ เพื่อบิดา ขอพระองค์จงทรงทำอนุโมทนาแก่บิดาของพวกข้าพระองค์เถิด ตอน พระศาสดาทรงแสดงธรรม พระศาสดา ตรัสเรียกบิดาของพวกเขามาแล้วตรัสว่า อุบาสก ท่านเป็นคนแก่ มีสรีระแก่ง่อม เช่นกับใบไม้เหลือง เสบียงทางคือกุศล เพื่อจะไปยังปรโลกของท่าน ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งแก่ตน จงเป็นบัณฑิต อย่าเป็นพาลดังนี้แล้ว เมื่อจะ ทรงทำอนุโมทนา จึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ปันดุปลาโซวะดานิสิ ยมปุริสาปิจเตอุปธิตา อุยโยกมุเคปติทสิ ปาเทยยังปิจเตนวิจติ โซกโรหิดีปมัตตโน ขิปปังวายมปันดิโตภวะ นิทันตมโลอนังกโน ดิบบังอริยภูมิ เมหิสิ บัดนี้ ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง อันหนึ่ง บุรุษแห่งพระยายมคือความตาย ปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านตั้งอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม อันหนึ่ง แม้เสบียงทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตน จงรีบพยายามเป็นบัณฑิต ท่านกำจัดมลทินได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ ตอนแก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้น บาทพระคาถาว่า ปันดุปลาโซวะดานิสิ ความว่า อุบาสก บัดนี้ ท่านได้เป็นเหมือนใบไม้ที่เหลือง อันขาดตกลงบนแผ่นดิน ทูตของพระยายม พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่า ยมปุริสา แต่คำนี้ พระองค์ตรัสหมายถึงความตายนั่นเอง อธิบายว่า ความตายปรากฏแก่ท่านแล้ว บทว่า อุยโยกมุเค ความว่า ก็ท่านเป็นผู้ตั้งอยู่แล้วใกล้ปากแห่งความเสื่อม คือใกล้ปากแห่งความไม่เจริญ บทว่าปาเทยังความว่า แม้เสบียงทางคือกุศลของท่าน ผู้จะไปสู่ปรโลกก็ยังไม่มี เหมือนเสบียงทางมีข้าวสารเป็นต้น ของบุคคลผู้เตรียมจะไปยังไม่มีฉะนั้น สองบทว่า โซกโรหิ ความว่า ท่านนั้น จงทำที่พึ่งคือกุศลแก่ตน เหมือนบุคคลเมื่อเรืออับปางในสมุทร ทำที่พึ่งกล่าวคือ เกาะ แก่ตนฉะนั้น และท่านเมื่อทำจงรีบพยายาม คือจงปรารภความเพียรเร็วๆ จงเป็นบัณฑิต ด้วยการทำที่พึ่ง กล่าวคือกุศลกรรมแก่ตน ด้วยว่าผู้ใดทำกุศล ในเวลาที่ตนยังไม่ถึงปากแห่งความตาย สามารถจะทำได้นั่นแล ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต อธิบายว่า ท่านจงเป็นผู้เช่นนั้น อย่าเป็นอันธพาล สองบทว่า ดิบบังอริยภูมิงความว่า ท่านทำความเพียรอยู่อย่างนี้ ชื่อว่าผู้กำจัดมลทินได้แล้ว เพราะความเป็นผู้นำมลทินมีราคะเป็นต้นออกเสียได้ ชื่อว่าไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน คือหมดกิเลส เพราะไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จากถึงชั้นสุทธาวาส คือภูมิเป็นที่อยู่แห่งพระอริยบุคคล ผู้หมดจดแล้ว5อย่าง ในการจบเทศนา อุบาสกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่หมู่ชนผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้ ตอน พวกบุตรถวายทานอีก บุตรเหล่านั้นทูลนิมนต์พระศาสดา แม้เพื่อประโยชน์ในวันรุ่งขึ้น ถวายทานแล้วได้กราบทูลพระศาสดา ผู้ทรงทำภัตกิจแล้ว ในเวลาทรงอนุโมทนาว่า พระเจ้าข้า แม้ภัตนี้พวกข้าพระองค์ถวายให้เป็นชีวภัต เพื่อบิดาของปวงข้าพระองค์เหมือนกัน ขอพระองค์จงทำอนุโมทนาแก่บิดานี้นี่แล พระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนาแก่เขา ได้ตรัสสองพระคาถามีว่า อุปนีตวโยวะดานิสิ สัมปายาโตสิยมัสสะสันติกัง วาโซปิจเตนัตถิอันตรา ปาเทยังปิจเตนวิจติ โซกโรหิดีปมัตตโน ขิปปังวายมปันดิโตภวะ นิทันตะมะโลอนังกโน ณปุณชาติจรังอุเปหิสิ บัดนี้ ท่านเป็นผู้มีวัยอัญชรานำเข้าไปแล้ว เป็นผู้เตรียมพร้อมเพื่อจะไปสำนักของพระยายม อันหนึ่ง แม้ที่พักในระหว่างทางของท่านก็ยังไม่มี อันหนึ่ง ถึงเสบียงทางของท่านก็หามีไม่ ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตน จงรีบพยายามจงเป็นบัณฑิต ท่านเป็นผู้มีมลทินอันกำจัดได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักไม่เข้าถึงชาติชราอีก ตอนแก้อัด ศัพท์ว่าอุปะ ในบทว่า อุปนีตวโย ในพระคาถานั้นเป็นเพียงนิบาต ท่านมีวัยอัญชรานำไปแล้ว คือมีวัยผ่านไปแล้ว ได้แก่ มีวัยล่วงไปแล้ว อธิบายว่า บัดนี้ ท่านล่วงวัยทั้งสามแล้ว ตั้งอยู่ใกล้ปากของความตาย บาทพระคาถาว่า สัมปยาโตสิยมัสสะสันติกัง ความว่า ท่านตระเตรียมจะไปสู่ปากของความตาย ตั้งอยู่แล้ว บาทพระคาถาว่า วาโซปิจเตนัตถิอันตรา ความว่า พวกคนเดินทางย่อมพักทำกิจนั้นๆ ในระหว่างทางได้ฉันใด คนไปสู่ปรโลก ย่อมพักอยู่ฉันนั้นไม่ได้ เพราะคนไปสู่ปรโลก ไม่อาจเพื่อจะกล่าวคำเป็นต้นว่า ท่านจงรอสัก 2-3 วัน ข้าพเจ้าจะให้ทานก่อน จะฟังธรรมก่อน ก็บุคคลเคลื่อนจากโลกนี้แล้ว ย่อมเกิดในปรโลกทีเดียว คำนั่น พระศาสดาตรัสหมายเอาเนื้อความนี้ บทว่าปาเทยอย่างนี้ พระผู้มีพระภาค ตรัสไว้ในหนหลังแล้วก็จริงแล ถึงอย่างนั้น พระศาสดาทรงถือเอาในพระคาถาแม้นี้ ก็เพื่อทรงทำให้มั่นบ่อยๆแก่อุบาสก แม้พยาธิและมรณะ ก็เป็นอันทรงถือเอาในบทว่า ชาติจรังนี้เหมือนกัน ก็พระผู้มีพระภาคตรัสอนาคามิมรรค ด้วยพระคาถาในหนหลัง ตรัส อรหัตตมรรคในพระคาถานี้ แม้เมื่อเป็นเช่นนั้น อุบาสก เมื่อพระศาสดาแม้ทรงแสดงธรรมด้วยสามารถแห่งมรรคชั้นสูง ก็บรรลุโสดาปัตติผลชั้นต่ำ แล้วจึงบรรลุอนาคามิผล ในเวลาจบอนุโมทนานี้ ตามกำลังอุปนิสัยของตน เหมือนเมื่อพระราชาทรงปั้นพระกระยาหารขนาดเท่าพระโอษฐ์ของพระองค์ แล้วทรงนำเข้าไปแก่พระโอรส พระกุมารทรงรับโดยประมาณพระโอษฐ์ของพระองค์เท่านั้น ฉะนั้น พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทที่เหลือ ดังนี้แล เรื่อง บุตรของนายโคฆาต จบ